สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ เนื่องจากว่า ในคลิปก่อนๆนะครับ ก็ได้แนะนำในส่วนของการสร้างเพจไปแล้วเนาะสร้างเพจไปแล้วนะครับทำแชทบอทแบบปกติไปแล้วนะครับ แล้วก็ จะเป็นในส่วนของการลง ad โฆษณาไปแล้วนะครับสำหรับท่านไหนที่เพิ่งเปิดมาดูคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ หรือว่าท่านที่ยังไม่รู้นะครับว่าไปที่ช่องไหนนะครับ ก็สามารถมาได้ที่ช่องนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็คือ youtube/worawut ch นะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็ถ้าเป็น playlist นะครับ ผมจะเก็บรวม playlist ไว้ให้ตรงนี้นะครับ ใน playlist เนี่ยก็จะมีในส่วนของการสร้างเพจนะครับ แล้วก็สร้างแชทบอทแบบปกตินะครับ ก็จะเป็นทั้งในส่วนของตัว manychat นะครับ ของเดิมที่เราใช้อยู่นะครับ ก็คือเป็น manychat เนาะ แล้วก็วิธีการลงโฆษณาต่างๆนะครับ กับตัว Facebook นะครับ ลงโฆษณาแบบไหนนะครับ ที่ผมทดลองแล้วผมใช้แล้วนะครับว่า ทำแบบนี้นะ ลงโฆษณาแบบนี้แล้วได้ตังค์นะครับ โอเค อันนี้ก็จะมาแนะนำอีกอันหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นแชทบอทอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ ถามว่าแชทบอทของตัว Facebook เองดีไหมก็ดีนะครับ หรือว่าตัวของ manychat เองเนี่ยดีไหมก็ดีนะครับ แต่ว่า เท่าที่ผมเห็นมานะครับ ก็คือผมเนี่ยจะใช้ของฟรีเนาะ แล้วถามว่าถ้าเสียตังค์ดีไหมนะครับ ถ้าเสียตังค์เนี่ยคือได้ฟีเจอร์หรือว่าได้การทำงานที่เยอะกว่าเดิมเยอะมากนะครับ แต่ว่าคลิปนี้นะครับก็ยังไม่ได้เสียตังค์เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าใช้ของฟรีแต่ว่ามีความสามารถเพิ่มขึ้นจากตัว manychat เองนะครับ หรือว่าจากตัวของ Facebook เองเนี่ยได้ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับ แล้วถามว่าทำไมถึงต้องทำแบบนี้นะครับ เพราะว่า หนึ่งก็คือในกรณีอย่าง ของผมที่ลงขายไม่ว่าจะเป็นตัวคอร์สเองนะครับ หรือว่าจะลงในส่วนของตัวโฆษณาอันอื่นๆเองนะครับ ก็จะมีคนทักเข้ามานะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นเพจที่ทำขึ้นมาใหม่เนาะทำขึ้นมาใหม่แล้วก็จะได้ลอง test ให้ดูด้วยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนนะ ความสามารถของบอทตัวนี้นะครับที่คิดว่าดีแล้วก็ชอบนะครับ ก็คือหนึ่งก็คือพอเวลามีคนที่พิมพ์เข้ามาตรงนี้นะครับ เราสามารถให้เขาไปตอบ inbox ได้นะครับ แล้วเขาก็ทำการตอบโพสต์ให้เราได้ด้วยนะครับ แบบนี้ นะครับ ก็คือได้เลยนะ ก็เป็น Civis นะครับ AI เนาะ ก็ตัวนี้นะครับผมมองว่า ความสามารถเยอะนะครับ แล้วก็หนึ่งก็คืออย่างของผมเองเนี่ยจะประสบปัญหาว่าเวลาที่ลงโฆษณาไปนะครับ ลูกค้าทักมาเนี่ยส่วนใหญ่บางทีเนี่ย ผมจะขับรถอยู่เนาะแล้วก็จะตอบนะตอนนั้นไม่ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้ามีบอทอันไหนนะครับที่สามารถพอลูกค้าทักแชทมาด้วย keyword ที่เราต้องการนะครับ ก็ให้เขาทำการตอบเป็น คอมเมนต์ไปให้นะครับ แล้วก็ส่งเป็น message ไปให้ด้วยได้เลยเนี่ยก็จะดีมากนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับที่ได้ลองใช้ดูนะครับ ก็ทำแบบนี้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวฟรีหรือว่าตัวที่เสียตังค์นะครับ สำหรับตัวที่ อธิบายเพิ่มนิดหนึ่งเนาะสำหรับตัวที่เสียตังค์นะครับ ก็คือประมาณ 6,900 7,000 นะครับ ต่อปีนะ ถามว่าคุ้มไหมนะครับ ก็คือถ้าสมมุติว่าใครขายของออนไลน์จริงจังนะครับ ก็ ผมว่าไม่ต้องไปจ้างแอดมินนะ แล้วก็ตัวนี้สามารถทำงานได้เลยนะครับ ข้อดีของตัวแชทบอทตัวนี้ก็คือในกรณีที่เรามีระบบอยู่เนาะแต่เราทำไม่เป็นนะครับ ก็คือจ่ายครบจบแน่นะครับ ก็คือเขาทำให้หมดเลยเนาะไม่ว่าจะมีสินค้ากี่ตัวนะครับ สามารถซื้อขายในนั้นได้มี sales report มีอะไรพวกนี้ทุกอย่างให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับอ๋อ ก็คือเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์อันนี้ไว้ให้นะครับ Facebook นี่YouTube ปิดไปก่อนนะครับ อันนี้ก็คือฝากกดติดตามด้วยนะครับ ก็คือ OKD นะครับ worawut ch นะครับ ตรงนี้เนาะนี่ปิดไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำแชทบอทกันนะครับ ในกรณีที่ผม ลองทำแล้วรอบหนึ่งนะครับ แล้วผมก็ทำการลบไปแล้วเนาะตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวจะทำให้ดูใหม่เลยนะครับ ว่ามีวิธีการทำยังไงนะครับ แล้วก็ทำไปด้วยกันนะครับ อาจจะไม่เร็วมากนะครับ ไม่ช้ามากเนาะแต่ว่าลองดูนะครับ ก็น่าจะทำได้กันทุกท่านนะโอเค ก็คลิกลิงก์นะครับ พอคลิกลิงก์ปั๊บเนี่ยเราก็จะได้มาสู่หน้านี้นะครับ ตัว c v i s นะครับ AI เนาะ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีอยู่ 2 ราคานะครับ เดี๋ยวอธิบายก่อนเนาะเผื่อใครที่แบบว่าไม่อยาก ผมว่าถ้าลองใช้ตัวฟรีแล้วมันทำงานได้นะครับ ถ้าต้องการทำงานที่มันเยอะขึ้นนะ ตัวนี้ตอบโจทย์มากนะครับ เพราะว่าหนึ่งก็คือ เจ้าหน้าที่ทำให้ <laughs> คือคนของเขาทำให้เลยนะครับ ออกแบบให้ flow ไปยังไง เก็บตังค์ยังไง แชทยังไงอะไรพวกนี้เราเขียนแล้วหรือว่าเราไปนั่งคุยกับเขาได้เลยเนาะแต่ในกรณีที่เราใช้เองเนาะเป็นฟรีนะครับ เราก็คลิกที่ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็เลือกที่ธุรกิจ SME นะครับ แบบนี้ โอเค ตรงนี้นะครับก็คือสามารถกดทดลองใช้ฟรีก็ได้นะครับ หรือว่าจะกดเข้าสู่ระบบก็ได้เนาะ ในกรณีของผมเนี่ยผมเข้าสู่ระบบไปแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะก็คือพอคลิกเข้าสู่ระบบนะครับเขาก็จะมาที่หน้านี้ให้นะครับ นี่หน้านี้นะครับ ในกรณีที่เราต้องการเพิ่มนะครับ ก็คลิกบวกไปเนาะ ของผมเนี่ยก็จะเป็นหน้านี้นะครับ ก็คือเราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าต้องการให้ตัว Civish เนี่ยสามารถใช้งานคู่กับเพจไหนได้บ้างนะโอเคผมก็เลือกเพจนี้ไปนะครับ ก็ทำการกดติดตั้งแชทบอทนะครับ แบบนี้ พอกดติดตั้งแชทบอทนะครับ แบบนี้ไปแล้วนะครับ เขาก็จะเข้าสู่ขั้นตอนนี้นะครับ อันนี้เราไม่ได้ใช้เนาะเราก็กดลบทิ้งไปนะครับ แล้วก็คลิกถัดไปนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ตรงนี้นะครับคำตัวเลือกนะครับ ผมก็ลบทิ้งเนาะแล้วผมบอกว่า สอบถามนะครับ สอบถาม ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กดถัดไปนะครับ อุ๊ยเกินนะครับ สอบถามเพิ่มเติม แบบนี้นะครับก็กดถัดไปนะครับ เขาก็บอกว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับ คลิกเสร็จสมบูรณ์ไปแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็คลิกไปที่เข้าสู่หน้าหลักนะครับ คือการเซตค่าง่ายมากนะครับ แล้วก็ ทำงานได้ดีนะครับ ถูกใจเนาะ เพราะว่าหนึ่งก็คือตอบ inbox ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตอบคอมเมนต์ได้ด้วยนะครับสำคัญคือตอบคอมเมนต์นี่แหละ เนาะ ตอบคอมเมนต์ได้นะครับ โอเค เข้ามาสู่หน้านี้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวคอยเขาโหลดแป๊บหนึ่งนะครับเขาก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ เราก็มาเลือกอันข้างล่างเลยนะครับ สนทนาบทสนทนาที่บอทตอบไม่ได้นะครับ แล้วก็มาคลิกที่รูปดินสอนะครับ แบบนี้ จากนั้นนะครับเขาบอกเปิดการใช้งานแบบนี้นะครับ เราก็บอกว่า เป็นปุ่มกดนะครับ ตรงนี้เนาะก็บอกว่า ขอบคุณครับ หรือไม่ก็สวัสดีก็ได้นะ อันนี้แล้วแต่เราจะตั้งนะครับ เมาส์ไปวางนะครับ แล้วก็กด ใส่ชื่อจริงนะครับ ใส่คุณอะไรนะครับ แบบนี้นะครับ สามารถ ดูรายละเอียด สามารถเลือกดูรายละเอียดนะครับ แบบนี้นะครับ สมมุติว่าผมพิมพ์แบบนี้เนาะแล้วผมก็ทำการเพิ่มปุ่มที่1นะครับ ชื่อปุ่มก็คือว่า รายละเอียดคอร์สเนาะ มันดูทางการไหมเนาะ เรียนเราจะเรียนยังไง แบบนี้นะครับ ก็คลิกเป็นข้อความเนาะแล้วก็กดบันทึกไปนะครับ แล้วก็ใส่อีกปุ่มหนึ่งเนาะแล้วก็บอกว่าวิธีการชำระเงินเนาะ แบบนี้นะครับ แล้วก็เลือกเป็นข้อความไปนะครับ แล้วก็กดบันทึกเนาะ ปุ่มเนี่ยหนึ่งบล็อกนะครับ จะใส่ได้3อันเนาะ อีกอันนึงเราก็บอกว่าแจ้งโอนเงิน แบบนี้นะครับ แล้วก็ข้อความนะครับ แบบนี้กดบันทึกไปนะครับ จากนั้นเนาะเราก็ทำการกดบันทึกไปแบบนี้นะครับ ถ้าใครไม่ทันเนาะก็แนะนำให้กดหยุดก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมาใช้ค่อยมาเปิดเล่นอีกทีหนึ่งนะครับเราก็จะได้หน้าแบบนี้มานะครับนี่เห็นไหมครับ บทสนทนาที่บอทตอบไม่ได้นะครับอย่าลืมนะครับ ถ้าสมมุติว่าจะแก้ไขก็คลิกที่ตรงนี้นะครับ เราจะขึ้นในส่วนของตัวแก้ไขมาให้นะครับนี่พิมพ์ผิดอะไรเงี้ยแก้ไขก็ตรงนี้เนาะทำเสร็จแล้วก็กดบันทึกไปนะครับ โอเค ด้านบนนะครับเขาก็จะยังว่างๆอยู่เนาะก็ให้เราเอาเมาส์นะครับ มาคลิกตรงนี้นะครับ เขาก็จะบอกว่าทำการคัดลอกแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะ มาสร้างนะครับบทสนทนาในกรณีที่ลูกค้าเขากดแบบนี้มาเนาะ เราก็บอกว่าเพิ่มบทสนทนานะครับ แล้วเราก็วางไปนะครับเราจะเรียนยังไงนะครับตรงนี้ก็ใส่ว่า จะเรียนยังไงเหมือนกันนะครับ3อันเนาะเนี่ยแบบเดียวกันเลยเนาะแปะไว้4อันนะครับ ก็อันนี้นะครับเราก็จะใส่นะครับในส่วนของตัวบทความไปนะครับหรือว่าจะใส่ปุ่มกดรูปภาพพวกนี้ได้หมดเลยเนาะผมก็จะใส่ข้อความไปนะครับแบบนี้ผมเตรียมข้อความไว้แล้วนะครับก็บอกว่า อันนี้เป็นคอร์สสอนคอมพิวเตอร์เนาะ ผมว่าทำการ Copy ข้อมูลของผมมาก่อนเนาะ แบบนี้นะครับแล้วก็วางไปนะครับปึ้ง นี่นะครับขอบคุณครับตอนนี้มีโปร249 บาททุกคอร์สนะครับต้องการเรียนคอร์สไหนเลือกได้เลยนะครับวิธีการสั่งซื้อคอร์สเรียนนะครับนี่อาจจะ เว้นแบบนี้หน่อยนะ แบบนี้นะครับ บางทีลูกค้าเขาก็อาจจะยังไม่ได้ดูนะครับว่า เป็นยังไงนะครับเขาก็คลิกเข้ามาถามนะครับตัวบอทก็จะทำการตอบแทนเรานะครับ เนี่ย วิธีการสั่งซื้อคอร์สเรียนนะครับโอนมาที่เท่านี้นะครับคอร์สทั้งหมดดูได้ที่นี่นะครับแล้วก็รายละเอียดคอร์สทั้งหมดเป็นแบบนี้นะครับหรือว่าเราจะใส่ภาพเพิ่มเติมไปเนี่ยเราก็สามารถคลิกใส่ภาพไปให้แบบนี้ก็ได้ใส่วิดีโอก็ได้นะครับ โอเคสมมติว่าอันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะเรียนยังไงนะครับเรียบร้อยแล้ว โอเคแล้วก็กดบันทึกไปนะครับ ดังนั้นน่ะทันทีนะครับถ้าสมมติว่าลูกค้าเขาคลิกปุ่มนะครับว่าเราจะเรียนยังไงนะครับเข้ามาเนาะ มันก็จะขึ้นอันนี้มาให้นะครับเดี๋ยวเราทำอันต่อไปนะครับก็คือเป็นวิธีการชำระเงินเนาะก็คลิกไปเหมือนเดิมนะครับเขาจะทำการคัดลอกมาให้เนาะ เราก็ไปอยู่ที่ส่วนของการเพิ่มสนทนานะครับ ตอนนี้มี2อันแล้วเนาะเพิ่มบทสนทนานะครับผมก็จะวางไปเหมือนเดิมนะครับวิธีชำระเงินนะครับ แบบนี้เนาะจากนั้นนะครับเราก็ไปเลือกบทความเป็นข้อความอีกเหมือนกันนะแบบนี้นะครับของผมเตรียมไว้แล้วเนาะคล้ายๆกันนะครับก็คือมาเลือกตรงนี้ Copy นะครับ แบบนี้นะครับแล้วก็มาแปะไปนะครับอันนี้ก็คือข้อมูลเนี่ยของใครของมันเนาะ แล้วก็สามารถ เขียนได้ตามที่ต้องการเลยนะแต่ของผมเนี่ยเป็นคร่าวๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ สั่งซื้อคอร์สเรียนราคาโอน249 บาทนะครับมาที่ธนาคารกสิกรไทยเลขที่บัญชีนี้นะครับของผมเองเนาะถ้าใครสนใจคอร์สเรียนก็ได้นะครับ <laughs> โฆษณาแฝงเนาะก็เป็นแบบนี้นะครับ ได้แล้วเรียบร้อยนะครับเราก็ทำการกดบันทึกไปนะครับ จริงๆแล้วถ้าสมมุติว่าเป็นตัวโปรนะครับเขาก็จะทำอภินิหารอะไรได้เยอะแยะกว่านี้เยอะนะครับ นี่เป็นวิธีการชำระเงินนะครับเรียนยังไงนะครับอันสุดท้ายนะครับก็คือแจ้งโอนเงินนะ ทำเหมือนกันเลยนะครับแบบนี้กดคัดลอกแล้วนะครับจากนั้นนะครับก็ มาคลิกที่เพิ่มบทสนทนานะครับ เหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็ใส่เป็นข้อความนะครับ บอกว่าขอบคุณครับ คุณ วรรคหน่อยนะครับแล้วก็ไปใส่ชื่อเขาเนาะ แบบนี้นะครับ สามารถ แจ้งโอนได้ทาง นี้เลยครับ เดี๋ยวผม ถ้าเป็นคอร์สอันนี้นะครับของผมก็จะให้เขาบอกว่าแจ้งเป็นอีเมลนะครับ รบกวน ขอ ปิดไลน์ก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเสียงดังรบกวนเนาะ ออกจากระบบ รบกวนขอ อีเมลนะครับ และเบอร์โทรนะครับ แบบนี้นะครับสมมติว่าผมทำแบบนี้เรียบร้อยแล้วเนาะก็บอกว่าขอบคุณครับรบกวนขออีเมลและเบอร์โทรด้วยครับโอเคเรียบร้อยแบบนี้เนาะเราก็ทำการบันทึกไปนะครับ เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็เสร็จสิ้นนะครับกระบวนการ3อันที่เราทำไว้แล้วนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของการ ตอบกลับคอมเมนต์นะครับอันนี้ก็คือแชทบอทจะมาคุยกับลูกค้าให้แทนเราเนาะอีกอันนึงก็คือการตอบกลับคอมเมนต์นะครับเวลาที่มีคนมาพิมพ์นะครับหรือว่าเราเลือก keyword ให้ลูกค้าพิมพ์นะครับเช่น พิมพ์ว่าสนใจนะครับตรงนี้ก็บอกว่า กดบวกตรงนี้นะครับแล้วก็บอกว่าสนใจเนาะ เวลาที่เรา ลงโฆษณานะครับก็อาจจะบอกว่าถ้าพิมพ์สนใจนะครับก็ให้พิมพ์ขึ้นมานะครับแบบนี้นะครับประโยคเราก็พิมพ์คำว่า สนไปก็ได้นะครับสนใจ สนใจนะครับ หรือว่าจะพิมพ์คำว่าสนมานะครับเขาก็จะขึ้นเนาะ keyword ก็คำว่าสนนะ เหมือนกับนะครับก็สนเนาะ เวลาคนทักมานะครับก็ดูจากของลูกค้าเราก็ได้นะครับในกรณีที่เราถ้าไม่ได้บอกว่า พิมพ์มาแบบนี้นะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็บอกว่าถ้าสนใจให้พิมพ์สนใจนะครับในคอมเมนต์ได้เลยนะ ส่วนลูกค้าผมนะครับส่วนใหญ่ก็จะพิมพ์คำว่าสนใจมานะครับผมก็ต้องมาตอบอีกทีหนึ่งเนาะ แล้วเราก็ทำการกำหนดตรงนี้นะครับตอบเข้า inbox นะครับเราก็บอกว่า ขอบคุณ ที่สนใจครับ คุณ รบกวน พิมพ์ คำว่า สนใจ ใน นี้ได้เลยครับ แบบนี้นะครับก็บอกขอบคุณครับคุณ worawut นะครับรบกวนพิมพ์คำว่าสนใจในนี้ได้เลยครับอันนี้เนี่ยเขาจะส่ง inbox ให้เนาะ นะ แล้วก็สังเกตว่าตรงนี้จะใส่ได้แต่ข้อความอย่างเดียวนะครับเพราะว่า อันมันมีล็อกอยู่นะครับอันนี้ก็คืออัปเกรดเป็นพรีเมียมนะครับถ้าไม่อยากทำแบบนี้นะอัพเป็น ตัว 7,000 นะครับ699อะไรเนี่ยเป็น 7,000 นะครับก็คือ มีเจ้าหน้าที่ทำให้หมดเลย <laughs> สะดวกมากนะครับใครที่ขายของเยอะๆก็แนะนำนะครับคือ มีใช้แล้วก็ดีนะครับดีก็ง่ายชีวิตง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ไวด้วยเนาะ ตอนนี้นะครับก็ตอบเข้า inbox แบบนี้แล้วนะครับต่อไปนะครับเราก็มาคลิกตรงนี้นะครับแล้วก็ตอบคอมเมนต์ใต้โพสต์นะครับในกรณีที่เขาโพสต์มานะว่าสนใจนะครับเราก็บอกว่า ขอบคุณครับ ผมส่ง ข้อมูลให้ทาง inbox แล้วครับผม รบกวนเช็คด้วยครับ แบบนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ พอได้แบบนี้นะเราก็ทำการกดบันทึกไปนะครับ conversion สนใจถูกเพิ่มเรียบร้อยนะครับก็ยืนยันไปเนาะ แบบนี้แล้วนะครับต่อจากนั้นนะครับก็มาที่ตั้งค่านะครับ แล้วเราก็เลือกนะครับไม่ให้บอทตอบข้อมูล ซ้ำๆนะครับตรงนี้ ไม่งั้นพิมพ์อะไรมามันจะตอบย้ำไปเลยนะครับตรงนี้ก็ติ๊กได้เนาะ โอเคในส่วนของตัวบอทเราก็เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบนะครับแล้วก็มา test กันดู ว่าในส่วนของตัวบอทนะครับเขาทำงานได้ปกติหรือเปล่าเนาะ ก็คือหน้านี้นะครับผมทำการสร้างเพจขึ้นมา1อันเนาะเพื่อเป็นการทดสอบนะครับ เดี๋ยวมาลองกันดูนะครับว่าเมื่อเราพิมพ์ไปแล้วนะครับเขาจะมีข้อมูลอะไรตอบมาบ้างนะครับสมมุติว่าเป็นโพสต์นี้เนาะอันนี้ก็เป็นของผมเองนะครับเขาก็มีตอบ inbox มาเนาะเดี๋ยวลองลบไปดูนะครับลบนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเขียนคอมเมนต์ใหม่ไปนะสมมุติว่าผมพิมพ์ไปแล้วผมก็บอกว่าถ้าสมมุติว่าสนใจคอร์สเรียนนี้ให้พิมพ์คำว่าสนใจนะครับเรามันก็ขึ้นมาว่า สนใจ กด enter ไปนะครับแบบนี้นะครับ สักพักนะครับบอทเขาก็จะทำการส่ง message มาให้เรานี่เห็นไหมครับมาแล้วเห็นไหมครับ ขอบคุณที่สนใจครับคุณ worawut ชาวประดิษฐ์รบกวนพิมพ์คำว่าสนใจในนี้ได้เลยครับเราก็บอกว่าสนใจไปสักรอบนึงแล้วกันนะ ตึงเรียบร้อยนะครับพอเวลาเราพิมพ์ไปแล้วนะครับแบบนี้นะครับบอทเขาก็จะตอบมาให้นะครับ นี่เห็นไหมครับสวัสดีครับคุณ worawut สามารถเลือกดูรายละเอียดด้านล่างได้เลยครับเห็นไหมครับอันนี้ก็คืออันแรกที่เราไปทำการสร้างกันมาเนาะตรงไหนตรงนี้นะครับนี่ บทสนทนานะครับเห็นไหม นี่ไงครับเนี่ยให้อันที่เราทำตรงนี้นะครับ ในกรณีที่บอทมันตอบไม่ได้นะครับ แต่ว่าเราก็กำหนดว่าให้พิมพ์สนใจมานะครับบอทมันไม่รู้ว่าจะตอบอะไรนะครับ มันก็จะขึ้นอันนี้มาเนาะ เนี่ยเราจะเรียนยังไงวิธีชำระเงินนะครับลองไปดู เห็นไหมครับ ถ้าเรากดไปปึ้งเราจะเรียนยังไงนะครับเขาก็จะตอบตามข้อมูลที่เรากำหนดมาให้เลยเห็นปะ เห็นไหมครับ ขอบคุณครับคอร์สตอนนี้มีโปร 249 นะครับต้องการเรียนคอร์สไหนเรียนได้เลยเนาะ แล้วก็สั่งซื้อคอร์สนะครับ วิธีการทำยังไงนะครับถ้าสมมุติว่าโอ้โหลูกค้า ไม่เป็นไรอยากกดเพิ่มนะครับ ก็วิธีการชำระเงินนะครับ เป็นยังไงนะครับ ก็แบบนี้เนาะ แล้วก็โอ้ถ้าอยากดูอันอื่นเพิ่มนะครับ ก็กดแจ้งชำระเงินนะครับ นี่ก็ใส่ไปในนี้ได้เลยเนาะทั้งนี้นะครับ ในกรณีที่เราต้องการให้มีปุ่มเพิ่มเติมนะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนได้เนาะเปลี่ยนตรงไหนเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เมื่อกี้บอกวิธีการชำระเงินเนาะ เข้ามากดตรงนี้นะครับ เพราะว่าหน้านี้สามารถใส่ปุ่มได้เห็นไหมครับ กดปุ่มป้ายนะครับเขาก็จะมีบอกมานะเราก็เอาอันนี้มาใส่ก็ได้นะ เนี่ยแล้วก็ให้มันมีปุ่มกดเห็นไหมครับ ก็เพิ่มได้3อันเนาะอันไหนไม่เอากดทิ้งนะครับ อันไหนใช้เลื่อนไปข้างบนก็กดลูกศรขึ้นไปข้างบนนะครับ ตรงนี้สะดวกมากนะครับ แล้วก็ของซีวิตเนี่ยเขา ที่ผมชอบคือตรงนี้นะครับ ตรงนี้นี่คือได้หมดแล้วเนาะตอบบอทได้เรียบร้อยแล้วนะครับลอง refresh ดูนะ ที่ชอบคือเขามาตอบคอมเมนต์ให้ด้วย อยู่ไหนแล้วต้องเปลี่ยนเป็นของผมก่อนนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ worawut ch ขอบคุณครับ ผมส่งข้อมูลให้ทาง inbox แล้วครับ รบกวนเช็คด้วยครับ นี่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือเนี่ยตอบกับคอมเมนต์ที่เราตั้งค่าไว้นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ตัวนี้เลยเนาะ เนี่ยครับ เนี่ยที่บอกว่าตอบใต้คอมเมนต์เห็นไหมครับรบกวนเช็คด้วยครับเนี่ยตรงเนี้ยเราก็เปลี่ยนได้นะครับ อยากได้อะไรนะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนได้เนาะ แต่ว่าต้องการใส่ปุ่มใส่อะไรพวกนี้นะครับ ต้องเป็นตัวโปรเนาะถ้าจะซื้อแล้วนะครับ ทั้งทีนะ 7,000 ครับ <laughs> คุ้มใช้ได้เยอะด้วยนะครับเขาบอกว่าใส่สินค้า ได้หลายอันมากเลยนะครับ แต่ว่าของผมน่ะยังใช้ตัวนี้อยู่นะครับ แล้วก็เท่าที่ลองมานะครับ มีประสิทธิภาพสุด <laughs> ถูกใจนะครับ เพราะว่าหนึ่งก็คือมีตอบตรงนี้ให้ด้วยเนาะไม่งั้นเราก็ต้องมาตอบเองทุกทีนะครับ โอเคนะครับ ในส่วนของตัวแชทบอทนะ ก็อยากจะฝากไว้นะครับ ถ้าสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาอยู่นะครับ ว่าจะใช้ตัวไหนดีนะ ตัวนี้ใช้ฟรีก็ได้นะ หรือว่าจะเป็นตัวโปรก็ได้นี่แล้วแต่เลยนะครับ ไม่ได้บังคับเนาะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับ ถ้าใครใช้ตัวโปร ซื้อผ่านผมนะครับ ผมจะได้ค่าคอมมิชชั่นจากการที่คุณซื้อมานะครับ เพื่อเอามาพัฒนาวิดีโออื่นๆต่อไปนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ซื้อผ่านผมไม่เป็นไรครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันเนาะ <laughs> ขอบคุณนะครับ แล้วก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็เป็นการแนะนำเนาะก็คิดว่าเพื่อนๆนะครับ น่าจะขายของแล้วก็ ทำงานง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็มีบอทในการช่วยทำงานนะครับ มาดูก่อนนะ อย่างตรงนี้นะครับ ของผมเนี่ยก็จะมีบอทอยู่ ตามเพจนะครับสำหรับ Account นี้ก็จะมีตามเพจที่ผมใช้งานเนาะก็เป็นข้าวต้มปลานะครับ สอนทำเว็บไซต์พวกนี้นะครับ ก็ทำได้เลยนะครับ ในกรณีถ้าสมมุติว่า คลิกไปแล้วนะครับแล้วคลิกเพิ่มไม่ได้นะเราคลิกเพิ่มตรงนี้นะครับ แล้วก็เขาบอกว่าให้ไปล็อกอินใหม่นะครับ แบบนี้ กดเริ่มใช้งานฟรีนะครับเขาจะมีหน้านี้ขึ้นมานะครับ ถ้าในกรณีที่เราหาเพจอื่น ๆ ของเราไม่เจอเนาะเราก็ไปคลิกที่แก้ไขการตั้งค่านะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้เขาจะมี ติ๊กอยู่เนาะถ้าอันไหนที่เราสามารถใช้งานได้นะครับ เราก็ติ๊กเพิ่ม เราอยากใช้อันไหนเราก็ติ๊กเพิ่มไปได้นะครับเห็นไหมครับ ตรงเนี้ย ก็มาแก้ไขตรงนี้นะครับ เพราะว่าตอนแรกผมหาไม่เจอเหมือนกัน <laughs> อันนี้ก็รู้แล้วนะครับว่าต้องคลิกตรงไหนเพิ่มเติมนะครับโอเคนะครับสำหรับการใช้งานตัวบอทนะครับ วิดีโอนี้นะครับก็ค่อนข้างยาวนิดนึงเนาะแล้วก็ อยากให้เพื่อนๆลองใช้งานดูนะครับ เพราะว่าของตัวชีวิตเนี่ยบอทใช้งานฟรีก็ได้นะครับ โอเค คิดว่าน่าจะทำบอทกันได้ทุกคนนะครับ แล้วก็ ใครเป็นยังไงนะครับ หรือว่าอยากได้อะไรตรงไหนนะครับ ลองมาคอมเมนต์เพิ่มเติมเนาะถ้าสมมุติว่าผมทำแล้วว่าเอ้ยมันมีประโยชน์ดีนะครับ อย่างนี้มีประโยชน์ดีนะครับ ก็ทำมาให้ดูกันเนาะ สำหรับวิดีโอนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วเนาะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ